ไว้ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขออยู่คนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการ
เฮ้ยเฮ้ยผีผีผีช่วยด้วยผีผี
เฮ้ยหมีภู ตื่น ไปห้องน้ำกัน
ห้องน้ำไม่เอาไม่ไปพี่
ไปเถอะ ไปกันเถอะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ปะ
เฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวแบบในฝันเหรอ
บ้าห้องน้ำโรงเรียนเราทำใหม่ตั้งนานแล้วปะไปดูกัน
ห้องน้ำโรงเรียนแกลงวิทยสถาวรของเรา มีห้องน้ำทั้งหมด 181 ห้อง แบ่งเป็นห้องน้ำชาย 83 ห้อง และ
ห้องน้ำหญิง 98 ห้องค่ะ และห้องน้ำจะกระจายไปตามจุดต่างๆของโรงเรียน ดังนี้ค่ะ
และนี่คือห้องน้ำโดมพละศึกษา ไป และนี่คือ ห้องน้ำตึก 5 ใช่ และตรงนี้นะครับ คือห้องน้ำบนอาคารเรียน ส่วนตรงนี้เขาเรียกกันว่า ห้องน้ำข้างหอประชุม ส่วนตรงนี้นะครับ
คือห้องน้ำบนหอประชุม และนี่คือ ห้องน้ำอาคารเรียน
ห้องน้ำของเรามีปริมาณเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน
และยังเป็นไปตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข ถ้าจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ และที่นี่คือโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร รู้ไหมที่เนี่ยมีดีอะไร
แล้วมันดียังไงอะ
งั้นตามไปดูกันเลย โดยห้องน้ำของเราถูกตามหลัก 5 ส สอที่ 1 สอสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ และอ่างล้างมือ
สอที่สองค่ะ สอสะดวก โรงเรียนของเรามีก๊อกน้ำอัตโนมัติ ใช้ง่าย สะดวกค่ะ สะดวก
และสอที่ 3 สบาย บอกเลยนะคะว่าการเข้าห้องน้ำของพวกเราจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะโรงเรียนของเรามีการจัดตั้งโถสุขภัณฑ์บอกเลยนั่งได้ทั้งวัน อ๋อแถมยังมีหลอดไฟ LED สว่างสว่างด้วยนะ
และสอที่ 4 สุขลักษณะ เรามีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ และรักษาความสะอาดตามมาตรฐานที่กรมอนามัยกำหนดค่ะ
และสอสุดท้ายสวยงาม โรงเรียนของเราได้มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย น่าใช้ เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาใช้บริการค่ะ
และนี่คือ
โครงการ
สุขาดี
มีความสุข
ของ
โรงเรียนแกลง